สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัญญารัตน์ แฉ่งสูงเนินนะคะ วันนี้จะมาอธิบายข้อสอบและเฉลยข้อสอบโอเน็ตปี 2563 วิชาภาษาอังกฤษ ตั้งแต่ข้อ 6 ถึงข้อ 45 ค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ เป็น dialogue ของคำถามข้อ 6 ถึงข้อ 10 นะคะ dialogue นี้อยู่บนรถทัวร์ค่ะ ผู้ช่วยทัวร์สุภาพสตรีและสุภาพบุรุษจุดๆๆนะคะ เว้นไว้ ก่อนที่จะขึ้นเรือสำราญ นักท่องเที่ยวจึงตอบว่า ขอโทษที่ขัดจังหวะ แต่จุดๆๆฉันไม่ได้ยินที่คุณพูด ผู้ช่วยทัวร์นะคะ จึงตอบว่า แน่นอน จุดๆๆต้องมีพาสปอร์ตหรือหนังสือเดินทางติดตัวเสมอ มิฉะนั้นคุณจะไม่ได้รับอนุญาตให้ขึ้นเรือ นักท่องเที่ยวจึงตอบว่า จุดๆๆฉันไม่มีพาสปอร์ต ฉันควรจะทำอย่างไรดี ผู้ช่วยทัวร์นะคะ จึงถอนหายใจค่ะ แล้วก็ตอบแต่ว่าเว้นไว้ค่ะ ข้อ 6 ตอบข้อ 5 นะคะ I got some information for you แปลว่าฉันมีข้อมูลบางอย่างจะบอกคุณค่ะ ข้อ 7 ตอบข้อ 3 นะคะ Could you please speak a little louder แปลว่าคุณช่วยพูดดังๆหน่อยได้ไหม ข้อ 8 ตอบข้อ 5 นะคะ Please be sure แปลว่าโปรดยืนยัน แปลว่ายืนยันว่ามีพาสปอร์ตค่ะ ข้อ 9 ตอบข้อ 5 นะคะ Oh no แปลว่าไม่นะ ข้อ 10 ตอบ 3 นะคะ Are you serious แปลว่าคุณพูดจริงเหรอ โดยประโยครวมจะออกมาเป็น On the coach Tour assistant: Ladies and gentlemen, I got some information for you before we board for the cruise. Tourist: Sorry to interrupt, but could you please speak a little louder? I can't hear you. Tour assistant: Certainly, please be sure to always have your passport with you or else you won't be allowed to get on the boat. Tourist: Oh no, I don't have my passport. What should I do? Tour assistant: Are you serious? ข้อ 11 นะคะ เป็นสถานการณ์ค่ะ แจ็ครำคาญสุนัขของเพื่อนบ้านเพราะมันมักจะเห่าตอนกลางคืนและเขานอนไม่หลับ เขาพูดกับเพื่อนบ้านอย่างสุภาพว่าจุดๆๆนะคะ ข้อนี้ตอบข้อ 4 ค่ะ Could you calm down your dog? แปลว่าคุณช่วยทำให้สุนัขของคุณเงียบสงบลงได้ไหม ข้อ 12 นะคะ เป็นสถานการณ์ค่ะ คุณจัดงานเลี้ยงสังสรรค์ก่อนที่เพื่อนของคุณจะออกจากงานเลี้ยง เธอแสดงความขอบคุณและกล่าวว่าจุดๆๆนะคะ ข้อนี้ตอบข้อ 2 ค่ะ Thank you for inviting me แปลว่าขอบคุณที่ชวนฉันมาค่ะ ข้อ 13 นะคะ เป็นสถานการณ์ที่อลันอยากให้แนนไปดูหนังกับเขาวันเสาร์ แต่แนนไปไม่ได้ เธอจึงบอกว่าจุดๆๆข้อนี้ตอบข้อ 5 ค่ะ I'm not free แปลว่าฉันไม่ว่างค่ะ ข้อ 14 นะคะ เป็นสถานการณ์ที่บ๊อบช่วยอลิสเอากระดาษที่ติดออกจากเครื่องพิมพ์ เมื่ออลิสขอบคุณเขา เขาจึงกล่าวว่า จุดๆๆนะคะ ข้อนี้ตอบข้อ 1 ค่ะ No problem แปลว่าไม่มีปัญหาค่ะ ข้อ 15 ค่ะ เป็นสถานการณ์นะคะ โดนัลด์นักเรียนของคุณได้รับการเสนอชื่อให้เป็นนักเรียนชั้นนำของโรงเรียน คุณพบเห็นเขาและพูดว่าจุดๆๆนะคะ ข้อนี้ตอบข้อ 2 ค่ะ I'm so proud of you แปลว่าฉันภูมิใจในตัวคุณค่ะ ข้อ 16 นะคะ ผู้จัดการไม่คัดค้านจุดๆๆหลังจากที่ลูกสาวของเขาป่วย ข้อนี้ตอบข้อ 3 ค่ะ John not attending แปลว่าจอห์นไม่มาเข้าร่วมค่ะ ข้อ 17 นะคะ ทันทีที่ผู้เข้าสอบจุดๆๆแบบทดสอบ คะแนน จุดๆๆข้อนี้ตอบข้อ 3 ค่ะ Finish and will be report โดยเมื่อใส่คำเข้าไปในประโยคก็จะได้ประโยคที่สมบูรณ์ว่า ทันทีที่ผู้สอบทำแบบทดสอบเสร็จจะมีการรายงานคะแนน ข้อ 18 นะคะ ผู้จัดการผลิตภัณฑ์กำลังอธิบายให้ผู้เข้าชมจุดๆๆข้อนี้ตอบข้อ 5 ค่ะ How each machine in the shop work โดยเมื่อใส่คำลงไปในประโยคจะได้ว่า ผู้จัดการผลิตภัณฑ์กำลังอธิบายให้ผู้เข้าชมทราบว่าแต่ละเครื่องในร้านทำงานอย่างไร ข้อ 19 นะคะ เป็นบทสนทนาค่ะ จอห์น ปีเตอร์ล้มเหลวในการสอบขับรถของเขาเมื่อวานนี้ โมนา โอ้ ใช่ไหม จุดๆๆข้อนี้ตอบข้อ 5 ค่ะ My sister didn't either แปลว่า พี่สาวฉันก็ไม่ได้เหมือนกัน ข้อ 20 นะคะ ชาวบ้านพยายามที่จะจับจุดๆๆที่กำลังกินไก่อยู่ ข้อนี้ตอบข้อ 3 ค่ะ 3 meter long snake แปลว่างูยาว 3 เมตรค่ะ โดยประโยครวมจะออกมาเป็น The villagers try to capture the 3 meter long snake that has been feeding on their chicken แปลว่าชาวบ้านพยายามที่จะจับงูยาว 3 เมตรที่กำลังกินไก่อยู่ ข้อ 21 นะคะ Does anybody know มีใครรู้บ้าง ข้อนี้ตอบข้อ 5 ค่ะ To whom that bike belong แปลว่าจักรยานคันนั้นเป็นของใคร ข้อ 22 นะคะ จุดๆๆเจคเริ่มทำข้อสอบภาคเรียนช้ากว่าเพื่อนร่วมชั้น แต่เขาเป็นคนแรกที่ส่งข้อสอบ ข้อนี้ตอบข้อ 2 ค่ะ Despite the fact แปลว่า ถึงแม้ว่า โดยแปลโดยรวมแปลว่า ถึงแม้ว่าเจคจะเริ่มทำข้อสอบภาคเรียนช้ากว่าเพื่อนร่วมชั้น แต่เขาเป็นคนแรกที่ส่งข้อสอบ ข้อ 23 นะคะ พนักงานขายขอให้ลูกค้าจุดๆๆใบเสร็จรับเงิน เพื่อแลกเปลี่ยนสินค้าที่ซื้อก่อนหน้านี้ ข้อนี้ตอบข้อ 1 ค่ะ Show โดยประโยครวมจะออกมาเป็น The salesperson asked that the customer show the receipt in order to exchange the goods previously bought. ข้อ 24 นะคะ 365 บาท แพงมากเกินไปสำหรับกางเกงตัวนี้ ฉันขอราคาถูกกว่านี้ได้ไหม ข้อนี้ตอบข้อ 1 ค่ะ Is โดยประโยคสมบูรณ์คือ 360 baht is too much for these pants. Can I have them for less?
ข้อ 25 นะคะ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ชาวหมู่บ้านเล็กๆ ในภาคเหนือของประเทศไทยทั้งหมด จุดๆๆ ข้อนี้ตอบข้อ 1 ค่ะ Were killed with poison แปลว่าถูกฆ่าด้วยยาพิษค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นข้อ 26ถึง35 โดยจะมีคำแนะนำคือจะมีข้อความสั้นๆ ด้านล่าง และมีการขีดเส้นใต้ข้อผิดพลาด 5 ข้อ โดยเลือกการแก้ไขที่ดีที่สุดสำหรับข้อผิดพลาดแต่ละข้อค่ะ ต่อมานะคะเป็นบทความของข้อ 26 ถึงข้อ 30 ค่ะ นกกระจอกเทศน่าจะเป็นที่รู้จักมากที่สุดในบรรดานกที่บินไม่ได้ พวกมันเป็นนกที่มีชีวิตที่ใหญ่ที่สุด และเป็นนกเพียงตัวเดียวเท่านั้นที่เท้าแต่ละข้างมีนิ้วสองนิ้ว มันใช้ความเร็วและสายตาที่ยอดเยี่ยม โดยช่วยทำให้มันหนีจากศัตรู ขายาวของมันแบกรับขนาดตัวที่สูงกว่า 5 เมตร ด้วยการเร่งความเร็ว 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ข้อ 26 นะคะ จากในบทความจะเป็นคำว่า they are being จะกลายเป็นคำว่า it is ข้อ 2 ค่ะ โดยประโยครวมจะออกมาเป็น It is the largest living bird แปลว่าเป็นนกที่มีชีวิตที่ใหญ่ที่สุดค่ะ ข้อ 27 นะคะ จากในบทความจะเป็นคำว่า that is ever having จะกลายเป็นคำว่า that has ข้อ 1 ค่ะ โดยประโยครวมจะออกมาเป็น and the only bird that has two toes on each foot แปลว่า เป็นนกตัวเดียวที่มีสองนิ้วในเท้าแต่ละข้าง ข้อ 28 นะคะ จากในบทความจะใช้ use เหมือนกันแต่เป็น use เติม d ค่ะ ให้เปลี่ยนจากเติม d เป็นเติม s ข้อ 3 ค่ะ ข้อ 29 นะคะ จากในบทความจะเป็นคำว่า by helping ให้เปลี่ยนเป็น to help ข้อ 2 ค่ะ ข้อ 30 นะคะ จากในบทความจะเป็นคำว่า speeding ให้เปลี่ยนเป็น speeds ข้อ 3 ค่ะ เปลี่ยนจาก ing เป็น s ค่ะ ข้อต่อมานะคะ เป็นข้อ 31ถึง35 เป็นบทความเหมือนกันค่ะ ลินดาที่รัก ในที่สุดฉันถึงบ้านแล้ว ฉันขอโทษที่ไม่ได้เขียนถึงคุณเร็วกว่านี้ เนื่องจากเจ็ตแล็ก ฉันต้องอยู่ในเตียงมากขึ้นถึง 2 วัน เที่ยวบินดีเลย์ล่าช้าไป 2 ชั่วโมง ค่อนข้างเบื่อที่ติดอยู่สนามบิน อย่างไรก็ตาม ฉันกลับบ้านเพื่อทุกคนในครอบครัว แต่ฉันนั้นคิดถึงคุณจริงๆ ทั้งพ่อและแม่ของคุณ ฉันหวังว่าวันหนึ่งจะได้กลับมาหาคุณอีก ด้วยความจริงใจ ธิดารัตน์ ข้อ 31 นะคะ จากในบทความจะเป็นคำว่า as ให้เปลี่ยนเป็น when ข้อ 3 ค่ะ ข้อ 32 นะคะ จากในบทความจะเป็นคำว่า more of the time ให้เปลี่ยนเป็นคำว่า most of the time ข้อ 3 ค่ะ โดยจะแปลได้ว่า ฉันต้องอยู่บนเตียงเกือบ 2 วัน ข้อ 33 นะคะ จากในบทความจะเป็นคำว่า is quite bored ให้เปลี่ยนเป็น was quite boring ข้อ 1 ค่ะ ข้อ 34 นะคะ จากในบทความจะเป็นคำว่า for ให้เปลี่ยนเป็นคำว่า which ข้อ 2 ค่ะ โดยประโยครวมจะออกมาเป็น I'm back at home with all my family แปลว่า ฉันกลับบ้านพร้อมทั้งครอบครัว ข้อ 35 นะคะ จากในบทความจะเป็นคำว่า I'm really miss เปลี่ยนเป็นคำว่า really miss ข้อ 4 ค่ะ ต่อไปเป็นข้อ 36 ถึงข้อ 45 นะคะ คำแนะนำ เลือกทางที่ดีที่สุดเพื่อเติมในช่องว่างค่ะ ข้อ 36 ถึงข้อ 45 ค่ะ เป็นบทความค่ะ สภาพการจราจร คุณเคยติดอยู่ในการจราจรที่ติดขัดในโรงเรียนหรือไม่ ทั้งก่อนเรียนและหลังเลิกเรียน 36 ช่องว่างค่ะ ในใจกลางเมืองที่วุ่นวายของเรา 37 ช่องว่างค่ะ ใครที่กำลังเร่งรีบอยู่ที่ไหนสักแห่ง พวกเขาจะต้องหงุดหงิดเพราะ 38 ช่องว่างค่ะ ได้เร็วพอ 39 ช่องว่างค่ะ ปัญหานี้ 40 ช่องว่างค่ะ ถ้าทุกคนให้ความร่วมมือ 41 ช่องว่างค่ะ เราทุกคนควรจำไว้ 42 ช่องว่างค่ะ ความถูกต้อง ถ้าหากเราปฏิบัติตามกฎข้อนี้เสมอ การจราจรที่ติดขัด 43 ช่องว่างค่ะ 44 ช่องว่างค่ะ และทำสิ่งที่ถูกต้อง 45 ช่องว่างค่ะ ข้อ 36 ตอบ 3 นะคะ The traffic is sometimes worse than แปลว่าการจราจรบางครั้งจะแย่กว่าปกติ ข้อ 37 ตอบ 1 นะคะ It can desperate anybody แปลว่ามันทำให้ใครต่อใครต่างอดกลั้น ข้อ 38 ตอบ 5 นะคะ Being unable to move forward แปลว่าไม่สามารถขยับ เคลื่อนไปข้างหน้าได้ ข้อ 39 ตอบข้อ 2 ค่ะ However แปลว่า อย่างไรก็ตาม 40 ตอบข้อ 2 ค่ะ Can be easily solved แปลว่าแก้ได้ไม่ยาก ข้อ 41 ตอบ 5 ค่ะ There one rule แปลว่ามีกฎข้อหนึ่ง 42 ตอบข้อ 1 ค่ะ That is แปลว่า นั่นคือ ข้อ 43 ตอบข้อ 5 นะคะ Will be relieved of traffic jam แปลว่าจราจรก็จะไม่ติดขัด 44 ตอบข้อ 5 ค่ะ Let's be good citizen แปลว่ามาเป็นพลเมืองที่ดีกัน 45 ตอบข้อ 3 ค่ะ By keeping to the right แปลว่าทำในสิ่งที่ถูกต้อง โดยเมื่อใส่คำเหล่านี้เข้าไปในประโยคก็จะได้ดังนี้ Have you ever been caught in the traffic jam inside of school, before school and after school? The traffic is sometimes worse than in the center of our busy city. It can desperate anybody who is rushing somewhere. They are sure to become annoyed because of being unable to move forward fast enough. However, this problem can be easily solved if everyone cooperates. There's one rule we should all remember, that is, keep to the right.
If we always follow this rule, the hall and stair will be relieved of traffic jam. Let's be good citizens and do right by keeping to the right. เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะสำหรับ 40 ข้อ โอเน็ตภาษาอังกฤษปี 2563 หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ ขอขอบคุณค่ะ